ไอ้เหี้ยบิ๊กไม่ยอมยิงเขาไอ้เหี้ยปล่อยเขาวิ่งอยู่ตั้งนานบิ๊กวิ่งไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่ยิง
ไอ้เหี้ย
อยู่เป็นไอ้
ไอ้เหี้ยบิ๊กไอ้เหี้ยดีมโดดดีไอ้สัตว์โปโปจิกิโปจิกิเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ พีคพีคพีค
ไอ้เหี้ยกูก็งงว่ามันจะยืนกันทำไมวะ เนี่ย
กูใส่ทีสีขาว
ไอ้เหี้ยกูเคยกูเอารองเท้าแตะฟาดหัวผู้หญิงกูยังไม่คุยเลย
นั่นเพิ่งรู้สึกดี
อืม อยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ เอ้ยวิวคนลงใกล้ๆกูเพื่อนเกลบีปรี ยาว ไม่แดกกูหรอก
ตบกับกูไหม
เสียง
ตบกับกูไหม
มึงมาตอบกับกูไหม
มาดิ
อีนี่นี่ คิดว่าแต่งตัวงั้นแล้วมึงสวยมากเหรอ
ไม่มึงมาโตกูดีกว่ามา
ทำไมต้องออกตัวแทนด้วยอ่ะ
มึงรังแกผู้หญิงอ่ะเออรับไม่ได้วะ
ไม่ต้องออกตัวแทนด้วย
ใครออกตัวไม่มีไอ้เนี้ยคิดเลย
อะไรกูจะตบกับไอ้บิ๊กกูไม่ได้จะตบกับใคร มึงบ้าหรือเปล่ากูคุยกับเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยทีมจะไปไหนมึงมานี่
ไอ้เหี้ยบิ๊กก็เพื่อนกูไหมสัตว์
อีดอกตามกูมากูพาไปฟาร์ม
วิ
ตายเลย
ว
คิวอ่ะ
อยากจัดว่ะไอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่แม่ง ห้าวจัดเลย เอาดิบ้านฟาร์มอ่ะ
เอาเลยกูรออยู่ ไอ้คือกูต้องมาเข้า
เอาแตกเอาเอาแตกเอา เม็ดเดียวเองนะ
กูไม่ยอมมึงลาดกูอีก
ฮะ what
โอ้ยเหี้ยมีโคตรเหี้ยเลยนะ
กูรัดตรงไหนโอ้ยโอ้ยอย่าท้อวะ
ไอ้ที่ หมดแม็กไอ้เหี้ยนี่วิ่งแล้วชวบเดียว
มึงดูคลิปไหมมึงดูคลิปไหมกูอัดคลิปอยู่มึงดูคลิปไหม
ดูดูมึงเปิดดิมึงเปิดดิไอ้สัตว์ถ้าไม่มีนะกูกระแทกหน้าให้
เออ
อ่าลาเพื่อนกูไอ้เหี้ย
อันกูเห็นเห็น
ทำตัวไอ้ตัวไอ้
โอ้ยเฮียแม่งโอ้ยเฮียน้อยใจวะโดนเพื่อนด่าโอ้ย
โอ้ยิงเองไม่ได้แล้วก็รักคนอื่นเขา
โอ้ยเฮียลองลาดไอ้เฮียไม่ไหวเลย
เฮ้ยชุบชุบชุบ
มีรถอยู่เนี่ยขี่ไปดิใครจะไปกับกู
กูกูโอ้ไปไปไปเร็ว ความไม่ไงไปทำอะไร
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
แต่ก็ได้อีกตัวนึงอยู่นี่
ยู ไป กลัวแม่งอยู่ในบ้านนี่แหละ เอ้ยมันกระตุกวะ อู้ของของของอู้
ดีมเราขออัพก่อนได้ไหม
โอ้ยเหี้ยเสียงมูสะท้อนมา
ไม่
บิ๊กไม่ใครสะท้อนนะ
ไม่บิ๊กอ่ะ
บิ๊กอันนี้มีหมวกสาม
เฮ้ย เฮ้ยมันกินกู บนอันเนี้ยมันวิ่งลงมาแล้วอ่ะ จัดมันดิ เรียบร้อย
ดาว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 
สวยสวยกูชาร์จให้ cover ได้ cover ได้
เอาเพลงอะไรอะ
เอาเพลงแบบเอ่อเอาไอ้เหี้ยกูจะเอาไอ้นี่
เธอใช่ไหม ไก
ลองผีมี
มีคนเหรอ ทำไมกูไม่เห็นวะ
ทำไอวอลได้สุดยอด คาราวาเลย
สุดไหมล่ะ
เออ
ดีมั้งข้ามมึงอ่ะมึงเห็นไหม เออนั่นแหละ ไม่ให้กูวิ่งมาใส่ระเบิดมันอีก
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เป็นไร โดนลัด
อือหือไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยมันมีสเปซวะ กูว่าอยู่มันวิ่งชาร์จ
พอทีอะไรวะ
ใครมีซ่อมเกาะ
ไม่ไม่มันดาว
กูมีกูมีบิ๊กกูมี มีอีกอ่ะนะมีสองอัน
อย่าเหรียญกูใช้ภายในพริบตาสัตว์หมดเลย
มีของแต่งนะบิ๊ก
กูต้องปล่อยสัตว์หางออกมาอาละวาด
เราปล่อยเรือดำน้
มันซื้อเพื่อนมาแล้วอ่ะไม่รู้ว่าบินไปไหนแล้ว
ำมันน่าจะเกิดในวงอะเพื่อนเพราะว่าไอ้พวกที่เกิดใหม่มันจะไปโผล่ในวง
แล้วก็มันได้เป็นในตัวที่เรายิงตายตอนแรกเลยอ่ะที่มันวิ่งลงเขาไป
อืมกูว่าน่าจะอย่างนั้นแหละ น่าเป็นการคำนวณแผนแบบสามร้อย ไอ คิว
ถ้าพูดถึงตอนนี้ตี้มันก็เหลือมันคนเดียว
นั่นแหละเป็นการคำนวณแผนแบบสามร้อย ไอ คิว
ดีมขอซ่อมได้ไหมดีมขอซ่อมได้ไหม
เอาต่อไปใหญ่ๆอีก
มึงซ่อมที่อะไรบ่อยจังอะบิ๊ก
ไอ้นี่มันยิงถังใส่ กู ยิงถังใส่กู
ใครยิงถังใส่มึงใครยิงถังใส่มึง
มาก กูจะจำไว้ไอ้เหี้ย
ใส่
ตอนมึงนอน กูจะจำไว้เลย
มันชุบกันได้ว่ะเยสเยส เฮ้ยอยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ เมื่อกี้กูเห็นแบบๆไปไหนแล้ววะ เอ้าใครเป็นไรอ่ะ ฮะ
กูกูกู
อุ้ยเก็บของก่อน
ไอ้พวกเชี่ยวิ่งมาเก็บ
โอ้ของเยอะเหมือนกันเนี่ยว้าว
ของกู เลยกูต้องได้
ว้าวของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใครมียาบ้างกูขอยาหน่อยดิ
เรียววงเกมนี้มันวิ่งเร็วจังวะ
ไม่รู้ว่ามันใส่เคลลี่เวลแปดมาหรือเปล่า
มันก็ว่างั้นแหละ
มันใส่เคลลี่
ไอ้เหี้ยวิ่งตามตูดกันเป็นลูกเป็ดเลยสัตว์
ก็เป็ดน้อยน้อยที่แย่ไม่รู้จักกับ ผู้ที่ออนเกมก็สองเดือนแบบไม่หยุด
ไม่รู้
ใช่มันนอนเกมมาสองเดือนแล้ว
เมียมึงพักบ้างก็ได้
แบตมากี่แอมป์วะน่ะ
ฮะใครออนเกมสองเดือน
<laughs> ขนาดตัวมันนั่งอยู่กับเรามันยังพออยู่เลย
<laughs> เปิดหน้าเกมค้างเลยอ่ะ
มึงคิดว่าไงวะบิ๊ก มึงคิดว่ามันถึงแล้ว
ขอ
เป็นจริงหรือไม่หรือคุณคิดว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเล้ย
โอ เหี้ยคำว่าเพื่อนไอ้สัตว์แม่ง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเวลา จะจะฆ่าเธอไม่ว่าจะไปจากไหนยังไงก็มีแต่หน้าเธอ
ก็คือไอ้บิ๊กนั่งหยิบหมูอยู่กูอยู่ดีเฟซมันก็ มี story เด้ง ว่ามีคนลง เมื่อสักครู่ ซึ่งมันยังนั่งแบบโง่กูอยู่เลย
ลงว่า อะไรเลอะหน้าจอวะไอ้สัตว์
น้ำขาวๆอ่ะ
อืมอืม
ไม่รู้ใจ
ไอ้เหี้ยคิดดีไม่ได้เลยไอ้สัตว์
มึงทำปิ๊กใส่หน้าจอก่อน
เนี่ยแม่งคิดดีไม่ได้เลยไอ้สัตว์
<laughs>
เติมสี
กูเข้าใจว่ามันมีลูกกิ้ง
นะ
กวยเรทสิบแปดบวกไอ้สัตว์
ขึ้นป้อมแล้วกันป้อมอยู่
ว้าวกูเจอคนด้วยแหละ
แนะนำไม่ขึ้นป้
มีคนอยู่บนป้อมนะนาย
โอ้แต่กูจะไปที่ป้อมกับเพื่อนกู
เฮ้ยมีคนเก็บ airdrop
อู้ตาย
เก็บ
ก็วิ่งไปป้อมที่เขาอยู่เนาะ
อืม
คืออะไรเจ้า
ยิงแค่นี้เลยสามสิบคนยังจะเล่นกันเป็นเกมไม่เข้าใจ
มึงไม่เห็นเมื่อกี้ว่ามันมีเครื่องตรวจจับหรอ
เห็นกูเห็นอยู่บนเขานู่นกูไม่ได้เป็นคนวิ่งไปกูจะมาอยู่บนป้อม
ใช่ไงมันยังมาร์กจุดอยู่ว่ามีคนอยู่แถวนั้น
กูก็ไม่เข้าใจมัน
บิ๊กมียาเท่าไหร่
ตามมา ฮะ
มียาเท่าไหร่
เฮ้ยมึงเข้าเข้าห้างหอนาฬิกาได้ไหมวะ เล่นได้ไหม เล่นได้ไหมเข้าทางหอนาฬิกา
ได้เข้าตอนนี้เลยก็ได้
ไปดิ รอเหี้ยอะไรล่ะ
แต่เข้ายาก
เฮ้ยบิ๊กก็กระโดดพร้อมกูเลย ไอ้เหี้ยมีแต่คนเจ้าชู้อะโดน red zone เนี่ย
โอ้ มีคน
นี่กูยอมให้ red zone ยิงกูยอมกูยอมให้ red zone ตกใส่หัวตายดีกว่า
กูไม่เอา
ไอ้เหี้ยมันต้องมีคนวิ่งมาแน่ๆตามที่กูเล่นมาประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันเกม มันต้องมีคนวิ่งมาทางนี้ อย่างแน่นอน ฉะนั้น
อุ้ย อุ้ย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 ยังเจ็บ
วู้มันยิงสู้กู ปืนกูกระโปกหมามากยิงสู้มันไม่ได้ ไปเถอะ
ตามมา
กูไม่รู้ว่าพวกมึงโดนอะไรแต่กูวิ่งมาแล้วอ่ะ ว้าวไอ้เหี้ยยิงมาโดนกระทะกูเลย ไม่ใช่กระทะดีคาตานะแล้วมึงจะเงียบกันหาแม่มึงไงไอ้สัตว์
เนี่ยช็อตใกล้ตายกูไม่อยาก
<laughs> ตั้งใจเล่นไอ้สัตว์
กูตึงกูตึง
ไอ้เหี้ยมึงดูคนดิวงแม่งไอ้สัตว์โคตรน่าเกลียดเลย โอ้เหี้ยติดกระทะกูทุกดอกเลย กูกระทะอีกแล้วไอ้สัตว์ ก็อยากชาร์จมันวะ
โอ้ยเหี้ยอะไรครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้โห เดี๋ยวเลย
ไม่ เหงาเหลือเกิน
เพื่อนมันเจ็บมากเพื่อนมันเจ็บมากแต่ก็ช่างมันเถอะให้กูตายอยู่นี้
เว้ย ขอร้องไอ้เหี้ยอย่าใช้คำว่ามันเจ็บมาก
มันเจ็บมากจริง
เรียบร้อย
โดนซ้อนอยู่
ยิงเลยยิงเลย เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว มันซ้ำกูแล้ววะ
ในบ้านดีมตัวในบ้าน
เออตอนนี้บัดหลังไอ้วอลหลังไอ้วอลมันเจ็บจัดเลย มาไปแล้ว สวยหมด หมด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 สวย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 
ไปไป
เออทำดีก็ทำได้ไม่ทำกัน ไปดิวงมาแล้ววงแรง ไปเรื่อยๆเลย
กูไม่รอตัดกูขึ้นนะ
ก็อยู่จะตาย
โอ้เข้าหัวด้วยไอ้เหี้ย ตัดกลัวตัดเป็นช็อตไฮไลท์เลยนะเนี่ย
ไอ้ดีมวิ่งลง ลงคลองไปก่อนไหมเพื่อน
ลงคลองไอ้สัตว์ไปดิลงคลองก่อนคลองเล่นได้ มึงเคยเห็นวันดีเดย์ไหมไอ้สัตว์มึงไปอยู่นะตรงริมคลองอ่ะแล้วมึงก็โผล่หัวขึ้นไปยิงอ่ะแล้วหัวมึงก็แตกอ่ะ
ใช่ริมสระ
วิเชียสไนวะสไนวะฝั่งนั้น มึงระวังหลังมึงอะดีม
เออกูดูอยู่เนี่ยว่ามัน ไม่รู้ว่าใครใครใครไปวิ่งตายไปหมดหรือยัง
ยังยังยังเหลือสไนอยู่เหลือไอเนี้ยคาเก้าแปด ไอ้คาเจ็บวะนะ
อยู่กับยุ้ยตัวหนึ่งอ่ะเจ็บด้วย
เจ็บเจ็บดีมันโดนวงไล่ด้วย
เจ็บดีโดนซ้ำ
หลังเข้า ดีมดีมตรงนี้เจ็บ
อุ้ยอยู่กับ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้นแหละอยู่นั่นแหละปาระเบิดเข้าไป อย่างนั้นเพื่อนกูต้องฉลาด
เหลือข้างบ้านอ่ะข้างบ้านเจ็บหนักเลย
เข้าบ้านแน่ไอ้เหี้ย
โอ้โห มันปาระเบิดได้สุดยอดมากเลยเพื่อน โดดบ้านอะไรมั้งอ่ะ
เฮ้ยทศกัณฐ์โดนยิง
สวย
โอ้ไอ้บอมอยู่ไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่
Bring back the summer.